เดือดจัดข้างล่างอ่ะ อันไหนอันไหนยิงกันตัวไหนวะเนี่ย บ้านเขียวบ้านเขียว เอ้าเฮ้ย สวยดี เยอะเกิน มันมันตรงนี้แหละ ขอทำวงท้ายๆเนี่ย ไปยังอะ เฮ้ย อะไร ตึงเหรอเราอ่ะ ตึงเหรอ หืม ทำให้ใครตก ทำให้ใครตกใจ แป๊บนึงแป๊บนึง ทำไมมันเยอะจังวะ บ้านในบ้านในบ้าน มีปะเนี่ย อื้อหือถ้ามีเป็นเรื่องเลย มึงลั่น มาแล้วมาแล้วอยู่ตรงไหน ไม่มี เฮ้ย เมื่อกี้นี้เหมือนเห็น ว่าแหละ ล่วงไปดี เอ้า มาไงเสื้อเหลือง งง งง งงเลยนะเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห มันเอาอะไรมากันวะ นอกวง ขนาด มีตัวพันยาช่วยยังไม่ไหวเลย เกิน ดูดิ ขนาดเราพันขนาดนี้ยังจะไม่ไหวเลย เกินไป เกินไป วงมันแรงนะเจม ปรับลงไหนก็ได้ ไปเพื่อนไป เอาเปิดตาลายด้วย เหรียญเยอะ ทันไหมเนี่ย โอ้โห เอ้ย มีที่ดีดีกว่า อย่าดีดไปตกกลางวงเลย <laughs> ไอ้พวกนี้อยู่นี่ยังไงเนี่ย ตัวดักไอ้เนี่ย ไปก่อนแล้วจ้า อะไรล่วงกันรัวๆเลย สะพานเหรอได้ได้ได้เราดีดไป ดีดตรงนี้เลยก็ได้วะ อย่าเพิ่งอ่านมานะเว้ย <laughs> อย่าลงกลางวงนะ โอ้โห แตกไปดี โอ้โหอะไรจะเยอะแยะขนาดนั้นวะเนี่ย พอมาพอมา เอ้า อื้อหือ